เตือนภัยสำหรับผู้ที่ใช้แอปธนาคารนะคะ ตอนนี้มีโจรกรรมในรูปแบบใหม่ระวังเงินหมดบัญชีภายในพริบตา สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอเตือนภัยสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนนะคะ ที่มีแอปธนาคารนะคะ ผูกบัญชีธนาคารในมือถือนะคะ แล้วก็เชื่อมเบอร์นู่นนี่นั่น เชื่อมอีเมล ให้ดูคลิปนี้ด่วนเลยนะคะล่าสุดนะคะทางธนาคารออมสินนะคะได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลสินเชื่อในประเด็นเรื่องออมสินส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ประชาชนกดรับสิทธิ์ขอสินเชื่อ จี เอส บี จำนวน หกหมื่น บาท ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยธนาคารออมสินและกระทรวงการคลังนะคะ พบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ตามที่ได้มีผู้ส่ง เอส เอ็ม เอส ในนามธนาคารออมสินหรือ จี เอส บี ไปถึงพี่น้องประชาชน ในลักษณะให้กดรับสิทธิ์และลิงก์ที่แนบมา เช่นคุณได้รับ เช่นคุณได้รับสินเชื่อ เช่นคุณได้รับสิทธิ์ขอสินเชื่อ จี เอส บี จำนวน หกหมื่น บาท คลิกลิงก์แล้วก็จะมีลิงก์ตามท้ายนะคะ ทางฝ่ายสื่อสารองค์กรธนาคารออมสินกระทรวงการคลังได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงประเด็นดังกล่าวแล้วนะคะ พบว่าข้อความที่ปรากฏนั้นไม่ใช่ข้อความที่ทางธนาคารออมสินส่งไป ทางธนาคารยังพบอีกนะคะว่ามีข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส ที่แอบอ้างชื่อธนาคารออมสินหรือ จี เอส บี ส่งข้อความลักษณะเชิญชวนให้คลิกลิงก์กลับส่งไปถึงประชาชนจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งธนาคารออมสินขอยืนยันว่าไม่ใช่ข้อความที่ส่งไปจากธนาคารออมสินและธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งข้อความลักษณะดังกล่าวแต่ประการใด จึงขอให้ประชาชนที่ได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือลักษณะเชิญชวน ให้คลิกลิงก์กลับตรวจสอบความถูกต้องจากธนาคารก่อนทุกครั้งอย่ารีบร้อนคลิกลิงก์เด็ดขาด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอให้ทุกคนนะคะ งดแชร์หรือส่งต่อข้อมูลที่เป็นเท็จไปในทางสื่อโซเชียลต่างๆ และประชาชนสามารถติดตามข้อมูลที่ถูกต้องได้ผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือหากมีข้อสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางธนาคารออมสินไปสอบถาม Contact Center นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เท่านั้นนะคะบทสรุปของเรื่องนี้นะคะ ข้อความดังกล่าวไม่ใช่ข้อความที่ส่งไปจากธนาคารออมสินและธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งข้อความลักษณะดังกล่าวแต่ประการใดนะคะ ซึ่งหน่วยงานนะคะก็ลงมาตรวจสอบในเรื่องนี้แล้วนะคะ สรุปว่าไม่ใช่ของทางธนาคารออมสินนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ กดลิงก์เข้าไปอาจจะเป็นการโจรกรรมนะคะ ในรูปแบบใหม่ที่มีข่าวกันมานะคะ คือ เงินหายออกไปจากบัญชีเป็นล้านๆเลยนะคะ ทุกคนภายในพริบตาไม่ถึง ห้า นาที สิบ นาทีคือเงินหายนะคะ ทุกคนเพราะว่ากดลิงก์นะคะ และถ้าเกิดว่ามีพวกสแกมเมอร์โทรมานะคะ หรือว่าพวก call center โทรมาเนี่ยก็อย่าให้เลขบัตรประชาชน แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม รหัสล็อกอินต่างๆนั้นนะคะ อย่าไปให้เขาเด็ดขาดเลยนะคะ ให้โปรดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอแจ้งเตือนนะคะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพี่ป้าน้าอาที่ยังไม่ได้รับทราบได้รับทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ